เดี๋ยวนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ก่อนเลยนะครับผมนะแชร์กันไปก่อนนะจ๊ะ ฝากแชร์ผมหน่อยนะครับนะกับรายการหลอนนะครับนะเป็นเพจท้ายแล้วนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมลิงก์ที่ปักหมุดนะครับผมเป็นลิงก์ วี ไอ พี นะครับนะฝาก
อืม
add ไลน์เพิ่มเพื่อนเข้าไปกดสมัครกันเยอะๆนะครับรับรอง
นะครับพรุ่งพรุ่งนี้เราจะมี ไปไหนพี่
มีทริปพิเศษต่อจว
อ่า แต่เรายังพูดไม่ได้ยังบอกไม่ได้
ใช่ ครับ เอาเลยเอาเลยสองร้อยอ่ะ
เปิดแล้วครับพี่เปิดแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะไปตจว
ไม่ใช่เด้งดาวแล้ว
ใครวะ
ไอสัตว์ไม่รู้ใครเหมือนตัวแล้วเหมือนตัวดำๆ
อ้าว
พี่โนครับ
ที่ ที่เราเห็นบนโซฟาพี่เบิร์ต
ครับพี่ผมจำได้ผมจำได้แม่น
อุ้ยโหดจริง
เฮ้ย ค่าชาร์จสองร้อยเต้ยโอนมาเลย
ขนลุกจริงทุก
โอ้ย
อะไรนะค่าชาร์จสองร้อย
คนครับ อ่ะโคตรสุด วอวอแบบหมด
วอวอ วอเป็นหมด
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนวอเป็นวอเป็นแบบเป็นแบบวอ เปลี่ยนเป็น
ไม่วอแต่แต่ไม่หมดพี่
เป็นเป็นแบบ
เดี๋ยวผมครับ
อ่ะแชร์ไปก่อนนะครับผมใครเข้ามาแล้วนะฮะเปิดแชร์สาธารณะให้เราด้วยนะครับผม
แชร์ก่อน
หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของการในการทำงานของพวกเรานะครับผมจบไลฟ์แล้วค่อยลบนะครับผมใครที่สะดวกเก็บไว้ก็เก็บไว้หรือใครที่สะดวกแท็กเพื่อนแท็กเพื่อนตามเพื่อนเข้ามาเลยแท็กสิบยี่สิบคนแท็กกันเข้ามาเลยฮะ
เออนี่ผมก็แชร์เลย
ตอนนี้กี่คนแล้ว
ตอนนี้สองร้อยสามสิบครับ
แชร์ไปก่อนเดี๋ยวถึงพันแล้วจะเปิดรายการอย่างเป็นทางการตอนนี้แชร์สองร้อย
อืม
สองร้อยเดี๋ยวค่อยคุยกันแชร์ไปก่อนนะ
สองร้อยยืนดูพี่นพยืนหล่อเนี่ย
เออหล่อครับใครจะหล่อมากมากกว่าเต้ยอ่ะโหเต้ยหล่อสุดแล้ว
ธรรมดาครับผม
ใช่เต้ยหล่อสุดแล้วโห เมียก็เยอะ
เฮ้ยผมไม่ผมรักเดียวใจเดียวแล้วผมเมีย
อุ้ย
อ๋อ
เมียก็ดูอยู่ครับผม
อ๋อเหรอ
รักเดียวใจเดียวครับผม
เฮ้ยช่องนี้เขาไม่ได้ดูบล็อกไปแล้ว
ฮะ เอาพอไปแล้วเหรอ
แชร์แชร์ไว้ก่อนนะครับนะอย่าเพิ่งคุยกันนะแชร์หน้าเฟซเปิดสาธารณะนะครับผมแล้วก็มีเพื่อนแท็กเพื่อนให้แท็กเพื่อนมารับชมกันเยอะนะ
อ่า
ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มขออนุญาตแอดมินกลุ่มให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับนะฝาก add ไลน์เพื่อนๆไปเลยลิงก์ของ วี ไอ พี นะเข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะใช่ไหม
เอาง่ายๆใครอยากสมทบทุนโปรเจกต์ใหญ่ในครั้ง
อ่ะเอออธิบายเลยวี ไอ พี
เฮ้ยอันนี้อันนี้ฝากลิงก์ไลน์เปล่า
นี้ ฝาก
ฝากแล้วฝากแล้ว
ฝากไปแล้วครับ
เดี๋ยวจัดโปรให้อีกรอแป๊บ
ฝากแล้ว
อ้าว
นึง
มีโปรอีก
อ่าให้ผมอธิบายก่อน
อืม
เราไม่อยากได้เงินท่านฟรีๆครับผมเรา
มาครับ
ใช่
มีโปรเจกต์ใหญ่
ใครที่ไม่ทันโปรเมื่อกี้นี้มาเลยครับ
พรุ่งนี้เรามีโปรเจกต์ใหญ่ ใครอยากสมทบทุนค่าเดินทางค่าที่พักลิงก์ไลน์อยู่ข้างล่างแล้วสมัครเข้า วี ไอ พี ของพี่เอ็มหรือถ้าใครพอมีทุนสมัครสามร้อยพี่เอ็มหนูอยากได้ วี ไอ พี สองเดือนเหลืออีกร้อยหนึ่งหนูช่วยค่าน้ำมันก็ได้นะ
ใช่ มาซักไปหน้ากล้อง
เฉพาะอะไรดีนะจบแล้วนะจบแล้วสุดท้ายนะ
ผมบอกแล้ว คือใครอยากสมทบทุนนะครับผมกดลิงก์ด้านล่างได้เลยถือว่าเป็นค่าเดินทางของเราในวันพรุ่งนี้เรามีโปรเจกต์ใหญ่จะเป็นที่ไหนไม่รู้เราไม่ spoil นะให้
ฮะ
อุ้ยเป็นเรื่องแล้ว
เฮ้ย ยังไงนะ
เท่าไหร่นะ
โอ้โอ้ไปยังไง
สองร้อยสามเดือน
สมัครสองร้อยได้สามเฮ้ยเฉพาะรายนี้นะรายนี้นะ
ไลน์นี้นะ
รายการหลอนเร็วๆเอ้ยจัดเลยจัดเลย
ฟังดีๆฟังดีๆสมัครสองร้อย
อ่ะโอเคทุกคนครับไปตามต่อที่รายการหลอนครับบ๊ายบาย
ได้สามเดือนครับผม
เป็นเรื่อง
กดลิงก์ด้านล่างสมัครสี่ร้อยได้หกเดือนครับผม เป็นเรื่องแล้ว จากปกติปีหนึ่งปีหนึ่งพันสองตอนนี้ลดแล้วเหลือปีละแปดร้อยครับผม
โอ้โห
ปีละพันสองเพราะว่าปกติเดือนละหนึ่งร้อยบาท ตอนนี้นะครับผม
อ่ะ
สมัครสองร้อยได้สี่เดือน
เหมือนเดิม
ครับผม
สมัครแปดร้อยได้ปีหนึ่ง
เดือดจริงครับ
แอม แอมเหนียว
ยังไง
เมื่อกี้เนี้ยบางคนบอกว่าไม่ทันในตอกตาผี
อ่า
อ่า มาโอกาสรอบใหม่มาอีกรอบหนึ่ง
อันนี้ต้องเอาให้ทันแล้วแหละนะ
พี่
โปรเดิมครับ
ยังไงครับ
สำหรับไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับเพราะเพจนี้เป็นเพจสุดท้าย
อ่า
ใครสนใจเข้า วี ไอ พี สมัครหนึ่งร้อยบาทฟรีสองเดือนสมัครสองร้อยฟรีสี่เดือน
โอ้โห
สมัครสามร้อยฟรีหกเดือน สมัครหกร้อยฟรีหนึ่งปี
เฮ้ยเอาโปรเดิมเลยเหรอ
เอาโปรเดิมเลยสมาชิก
อ่า
วี ไอ พี ที่ยังไม่ได้ต่ออายุหรือต่อไม่ทันโปรเมื่อกี้นี้สามารถต่อในโปรนี้ได้อีกสมาชิก วี ไอ พี ที่จะหลุดที่จะหลุดกลุ่มนะครับหรือต้องการต่อเพื่อรับโปร
อ่า
ต่ออายุหนึ่งร้อยบาทให้ฟรีสองเดือนต่ออายุสองร้อยบาทให้ฟรีสี่เดือน
โอ้โห
อ่า
คือจนกว่าจะจบไลฟ์สด
คุ้มค่ามาก
จบแล้วเปิดง่ายๆคือ
มีเวลาครึ่งชั่วโมงนะทุกคนรีบเลยนะ
ใช่ได้สองเท่า
คือเป็นการสมทบทุนค่าเดินทางค่าที่พักของเราในโปรเจกต์ครั้งนี้ด้วยนะครับผมนะ
ครับผม
และหมดหน้าฝนนี้แล้วพี่บอกว่าจะจัด meeting ให้ด้วย
ถูกต้องครับหมดหน้าฝนนี้เราจัด meeting ให้ครับนะ วี ไอ พี เตรียมตัวเลย
เตรียมตัวเลยเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะ
นะครับ
เฉพาะ วี พี เท่านั้นนะ
ใช่ครับผม
ผมจะให้เวลาทุกคนสมัคร ในไลฟ์สดนี้เท่านั้น
อ่า
เป็นโปรโมชั่นที่ต่อจากเพจตอกตาผีเพราะฉะนั้นหลังจากวันนี้ไปถ้าเกิดจบไลฟ์สดแล้วพรุ่งนี้มาสมัครไม่ได้โปรนี้แล้ว
ไม่ได้แล้วนะ
ผมให้เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นแล้วก็วี
ใช่ครับ
ไอ พี ไม่ต้องน้อยใจนะถ้าคุณจะต่อซ้ำเติมสมมติว่าคุณต่อมาแล้วรอบนึงเมื่อตอนบ่าย
ขอซ้ำ
ถ้าคุณจะต่อตอนนี้คุณก็จะได้ฟรีอีกนะครับเป็นโปรฟรีไป
อ่าโอเคก็ง่ายๆฮะเติมหนึ่งร้อยได้หกเดือนแค่นั้นเอง
อ่า สมัครเข้าไปนะครับผม
ใช่
จากปกติปีหนึ่งหนึ่งพันสองร้อยบาทตอนนี้ลดเหลือปีละหกร้อยบาทเท่านั้น
ใช่
โอ้โห
หกร้อยบาทอาทีพอ
เฉพาะไลฟ์นี้นะ
สองเท่าสองเท่าอ่ะ
ขึ้นย้ำนะ
เอาง่าย
ย้ำนะเฉพาะไลฟ์นี้
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ๆใช่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เอ้ยพี่ทิติพรอยู่วะ
อยู่ไหม
เอ้ยพี่ทิติพรอยู่วะเธอ
<laughs>
รีบเลยรีบเลยเลยเลยหนึ่ง
สมัครพันสองได้สองปีครับผม
เฮ้
เฮ้ย
ยทั้งสองสองปี
พันสองได้สองปีครับผม
เอ อนะครับผมเอาง่าย
ง่ายๆเลย
รีบไปเดินรีบไปเดิน
ไอ้เรื่องนี้ตลอดชีวิตเลย หมื่นหนึ่งตลอดชีวิต
ไปฝากไอ้แก๊ง
อ่าหนึ่งพันสองร้อยท่านนะครับนะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็เจอกับผมนะครับนะแล้วก็น้องๆนะครับนะกับรายการรายการหลอนนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่นะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เลยนะครับผมมีแชร์หน้าเฟซเปิดสาธารณะมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะขออนุญาตให้มีกลุ่มให้เรียบร้อยมีเพื่อนแท็กเพื่อนเข้ารับชมกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ฝากลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะ add ไลน์เพิ่มเพิ่มเลยนะครับผมลิงก์ วี พี นะ
ครับผม
แล้วก็ผู้ใหญ่ท่านใดดูอยู่นะครับผมเลื่อนเลื่อนมาเจอไลน์นี้นะอยากลงโปรโมทโฆษณานะครับผมนะสามารถทักแชท inbox เพจได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมราคาแบบคุยกันได้นะทุกท่านนะฝากด้วยนะครับผม
ครับผม ไปเดี๋ยวเราลุยเลยดีกว่า
เฮ้ยเอาเยอะมีใครเดินเดินใครวะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวผมถือกล้องให้ไปลุย
เอาเว้ยวันนี้ผมไปเว้ยเดี๋ยวแต่งตัวดีก่อนกันวิ่ง
จัดไปพี่จัดไป
แล้วไม่ไปไง ไอ้เราไปที่อุปกรณ์ไหนเราอะ
อาวุธทิ้งอยู่ข้างบนน่ะดิ
เดี๋ยวเราหาใหม่ละ ไม่เป็นไร
วอแบตหมดนะทุกคนวอแบตหมดนะครับผม
เดี๋ยวก่อนหาอาวุธก่อน หาอาวุธก่อนเดี๋ยวก่อน
อยู่ข้างบนพี่ผมจำได้อยู่ปะ
นี่อยู่เรื่องนี้แล้ว
ระวังนะพี่
ไป โอ้เฮ้ย กูบ้านเลยต้องหา
อ่าทุกคนกดไลค์กดแชร์อะไรอ่ะเอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเจออะไรมาวะ
แม่งเทเยี่ยวใส่หูยโดนมือกูด้วย ว้ายว้าย ว้าย อุ้ยเยี่ยวเต็มแขนผมเลยหนีก่อนหนีก่อน ขึ้นไปดีแล้วเดี๋ยวกูโดนเยี่ยวอีก โอ้แม่งเทเต็มแขนโคตรเหม็นเลย ผมก็นึกว่าฝน โอ้ยแม่งหัวเราะย้อเว้ยพี่
มันกลัวแล้วมันหนีเราเลยบวกนะ
มันไม่ได้กลัวหรอกมันสะใจแล้วมันหนีแล้วมัน มันสะใจที่เราได้ทำเรา เราโดนเยี่ยวกันหมดเลย อย่างเหม็นจริง มึงไม่ได้เยี่ยวมากี่เดือนเนี่ยไอ้เชี่ยไม่ไหวอะมึงนะ
ใครกินข้าวอยู่ขอโทษด้วยนะครับนะ ว่าแล้วเมื่อกี้คิดว่าน้ำฝนนี่หาแต่ก็เลยเดินหลบ
ผมนึกว่าน้ำร่วง โอ้ย เฮ้ยมันทำอะไรวะเฮ้ยมันกลัวมันกลัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันวิ่งหนีอะไรมา เฮ้ยผีไหน อ้าวมันวิ่งหนีมันมันชี้ว่าผีผีอ่ะพี่เอ็ม เอ้ยมึงอย่าตลบหลังพวกกูนะเอาหายไปไหนวะเฮ้ย มันบอกผีอยู่นู่นอะไรของมันวะ เฮ้ยระวังหลังด้วยนะเผื่อมันหลอก ห้องไหนวะ
มึงไม่ต้องตามมานะถ้ามึงตามมากูจะให้ผีหลอกมึงนะ
มึงอย่าตลบหลังพวกกูนะมึง เฮ้ยมันบอกผีผีแล้วมันวิ่งหนีมา
วิ่งมาแล้วมันวิ่งหนีอะไรกันไม่บอกผีผี
เฮ้ย นู่นไงอาวุธนู่นไงผมทิ้งไว้ มันบอกผีในห้องแสดงว่าห้องนี้แน่เลยไปดูดีกว่าปะ เออมันวิ่งหนีเลยแล้วมันบอกผีผีผีอะ เสียงอะไรอ่ะ ทุกคนครับได้ยินเสียงคนเดินไหมครับ พวกไอ้เด้าไอ้แด้งมันอยู่นู่นนะ อยู่ข้างล่างและอยู่ฝั่งนู้นเลยนะ แล้วเสียงเดินคืออะไร ใช่มันบอกอยู่ในห้องอ่ะห้องนี้ปะ ห้องนอนเสียชีวิต ใครเดินวะ เฮ้ยเสียงใครเดินอ่ะ อะไรอ่ะ วิ
เฮ้ยตอนที่แล้วมาเจอไหม
ไม่รู้พี่ผมจำไม่ได้ผมไม่ได้มอง เฮ้ย
ไม่ต้องขึ้นมานะเพราะให้ผีหลอกนะ
เฮ้ยระวังมันตลบหลังแล้วนะ เฮ้ยแต่ผมว่ามันไม่โกหกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะรอบที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้กับพี่เอ็มอ่ะ เจอจริงพี่ ไม่ใช่เด้งไอ้ดาวจริงน่าจะเป็นคุณลุง ใช่ เสียงอะไรอ่ะ
เด้งเจ้าผีหลอกนะ
เฮ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่มัน ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ ใครเดินอยู่หน้าห้องไม่รู้แต่มันไม่มีไม่ใช่พวกมันดูดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินหลังค่อมเลยเหมือนลุงเหรอ ลุง เฮ้ยคนเดินหลังค่อมผ่านไปเมื่อกี้ เอาแล้วหายไปเลยคราวนี้ เฮ้ย หรือว่าโดนสะกดวิญญาณไว้มีอะไรอยู่ใต้พระไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ย หรือว่าโดนสะกดไว้ ว้า ทุกคนหรือว่าโดนสะกดไว้เหรอ เพราะมีอะไรอยู่ใต้พระไม่รู้ อุ้ย อุ้ย เป็นเรื่อง อุ้ยเป็นเรื่องแล้วพี่ พี่นพต่อเร็ว ต่อเร็วพี่เร็ว เร็วเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อเร็วพี่ต่อเร็ว ใครเดินวะ เฮ้ยเสียงใครเดินอยู่ในห้องเนี่ย เฮ้ยใครเดินมั่วเลยดูดิดูดิ แต่มันไม่มีใครอ่ะแป๊บนึง เฮ้ย
อะไรอ่ะเดินขึ้นไปแล้ว เดินขึ้นไปแล้ว เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
ไม่ใช่เรานะ ไม่ใช่เรานะข้างล่างไอ้เราอยู่ล่าง
ก็มันวิ่งหนีลงไปบอกผีผี
ไอ้เราอยู่ล่าง
เออไอ้เด้าไอ้เด้งอยู่นู่นอยู่ฝั่งนู้นเลยว้า ที่นอนที่นอนโดนกระชาก
ที่นอนลุงช่วย
เฮ้ย
ใช่ปะ
ไม่รู้พี่ ใช่ปะ
เพราะไอ้สองตัวแล้วมันไม่กล้านอน
ทุกคนที่นอนโดนกระชากครับ
ลุงช่วยครับผมไม่ได้มารบกวนลุงนะครับ พรุ่งนี้วันพระเดี๋ยวทำบุญให้ลุงนะ
เฮ้ย โอ้ยเสียงคนแก่ เสียงคนแก่เฮ้ยเฮ้ย เหมือนถูกปัด
มาแกโกรธแล้ววะ
เฮ้ยเขาโกรธเราแน่เลย
วันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระผมปล่อยผี
เฮ้ย เฮ้ย กูเห็นหัวใครไม่รู้ เสียงคนแก่ เสียงโอ๊ย แค่ เฮ้ยใครเดินอ่ะ
เฮ้ยมันมันรอบเราเลยอ่ะพี่
นี่เป็นเรื่องแล้ว เฮ้ยลูกเพจบอกว่าให้มองลอดใต้หว่างขา ลองปะล่ะพี่ ลอเนี่ยมองมองขึ้นไปข้างบนนี้ไงเอาปะ เฮ้ยใครเดินวะ ลุงแน่ เฮ้ย พี่ลุงใจเย็น ทุกคนเรากำลังจะทำให้นะครับมองลอดใต้หว่างขานะครับที่ลูกเพจขอมา พี่ พี่ แล้วมีเสียงเหมือนคนแก่อยู่ตรงเนี้ยข้างบนเนี้ยที่พี่นพ ก็มองไปอ่ะ อุ้ย ลุงเหรอ
ลุงช่วยครับ
คุณลุงครับ
ลุงไอ้เรารอบนี้ทำไมเราสองตัวไม่กล้าพูดบ่ายเราเลย
ใช่ มันกลัวพี่ มันมันบอกว่าผีผีผีแล้วมันวิ่งหนี
ลุงมาแน่ลุงเริ่มมาแล้วเพราะว่าตัวมันน่าจะเจอ
เป็นเรื่องอะ เป็นเรื่องอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ข้างบนไหมอ่ะ
ลองไปดูปะล่ะพี่ไป ดวงวิญญาณสุ เสียงใครอะ มีอะไรปะ ไม่มีใครเลยทุกคนดูดิ แล้วมันเสียงอะไรอะแป๊บนึง ดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่นะครับลุงช่วยหรือใครก็ตามอะออกมาให้เราเห็นหน่อยสาธุสาธุสาธุโอมเบิกมหาเบิกกูจะเบิกทั้งพึกล่างและพึกบนพึกสกลในแหล่งล่ากูจะเบิกหินผาศิลาแรงกูจะ พี่ได้ยินปะพอผมเบิกยังไม่ทันจบด้วย เสียงคนแก่ทุกคน กูจะเบิกหินผาศิลาแรงกูจะเบิกกองแกงในแดนดินกูจะเบิกศิลินในเหวห้องกูจะเบิกถ้ำทองในตึงไต กูจะเบิกพระสมุทรอะไรเชี่ยวชาญกูจะเบิกพญาชคาสารและผีหลวง หากพระท่านยังมีอยู่จริงจงออกมาปรากฏตัวปรากฏกายให้เราเห็นหลายคนทางบ้านเห็นด้วยเสียงคนแก่ครับทุกคนตอนผมเบิกอยู่ เสียงคนแก่แทรกมาเลยพี่ได้ยินใช่ปะ ทุกคนได้ยินไหมคอมเมนต์มาหน่อยโคตรชัด เฮ้ยไอ้เด้งไอ้เด้าหายไปเลยมันกลัวจริงๆอะนะ ผมผมอะเชื่อว่ามันไม่ได้โกหกปกติมันจะหลอกให้เราตายใจแล้วแม่งก็กระทืบเราแต่อันเนี้ยผมเชื่อมันเพราะว่ารอบก่อนเพจเนี้ยผมมากับพี่เอมอะเจอจริง ที่ไม่ใช่มันที่ไม่ใช่ไอ้เด้งไอ้เด้าจริงพี่เป็นคนแก่
มันแม่งหายไปเลยแล้วไม่ขึ้นมา
ใช่มันวิ่งหนีครับทุกคนเห็นป่ะที่ผมส่องให้ดูอะไอ้เด้งไอ้เด้าเฮ้ย ทุกคนทุกคนดู
ลุงช่วย
เฮ้ยลุงช่วยเหรอ
ลุงช่วยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำบุญให้นะลุงทานลุง
ลุงช่วย เฮ้ยลุงช่วยแน่เลย
ลุงครับ
เฮ้ย
ไปหนูไปดูเร็ว
ไปดูดีกว่าไปเร็วดูแม่งเลย ลุงช่วยครับ
ลุงเฮ้ยไม่มีเฮ้ยลุง
เอาดี
ไม่มี
เฮ้ย
ไม่ถ้าเป็นไอ้สองตัวน่ะมันก็มีรอยเท้าเปียกๆมันไม่มีเลย
ไม่มีเลยพี่
อันนี้มันไม่มีรอยเท้าเปียกอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย ถ้าเป็นไอ้เด้งไอ้ เฮ้ยพี่ระวังนะถ้าเป็นไอ้เด้งไอ้เด้าเออมันต้องมีรองเท้ารอยเปียกดิ
รอยเปียกไม่มีเลยเว้ย
เฮ้ย พี่ระวังตกนะระวังตกนะมันสูงมากอ่ะผมไม่กล้าเข้าไปใกล้ผมกลัวความสูง ระวังนะ เสียงคนแก่ เฮ้ยเสียงคนแก่ชัดจริงทุกคนดันไลค์ดันแชร์หน่อยครับแชร์หน่อยแชร์ให้หน่อยนะ เฮ้ยโหดจริงโหดจริงอย่าลืมเข้า วี ไอ พี นะลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ด้านล่างนะครับผม
ข้างบน เสียงมันอยู่ข้างบนข้างบน
หรือว่าที่พี่เอ็มเจอตอนแรกตรงแท้งน้ำหรือว่าเขาอยู่ตรงแท้งน้ำหรือเขาเสียชีวิตตรงแท้งน้ำเฮ้ย เป็นไปได้นะ ดันไลค์ดันแชร์หน่อยครับผม นะลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ด้านล่างนะคลิกเข้าไปเข้า วี ไอ พี นะครับผมนะคุ้มค่ามากๆลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดือดจริงทุกคน ภายในครึ่งชั่วโมงนี้เท่านั้นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปสมัครกันเยอะๆครับผมเฮ้ย
จบไลน์นี้นะจบแล้วต้องรีบต่อนะ
ใช่ครับ
ไลน์นี้นะครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ไม่รู้ว่าแทงนั้น
ใช่ขึ้นไปดูแท้งดีกว่า ทุกคนแชร์ไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนแท้ง
เสียงอยู่ข้างบน
ชัดปะ
ตามดูบนเลยนะ
ทางไหนอะ
ถ้าถ้าขึ้นเนี้ยเจอเลย
โอ้ยเจอเลยผมเสียวจ้าเอ๋เลยขึ้นทางนี้ปะ ผมผมเสียวจ้าเอ๋แล้วผมกลัว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนแทงน้ำให้ดูนะครับนะอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยเสียงคนแก่เฮ้ยตอนนี้พวกผมไม่กากแล้วอะทุกคนหาไม่ออกครับ
ไม่กล้านะ
หาไม่ออกจริงทุกคนตอนนี้ดูดิ คุณลุงใจเย็นนะครับ
ลุงครับลุงช่วยนะ
ออกมาออกมาดีๆนะไม่เอาแบบนี้นะครับพวกผมกลัว อุ้ยเสียงคนแก่โคตรชัดเลย เนี่ยเสียงคนแก่ เสียงคนเฮ้ยอะไรอ่ะ
หัวใครไม่รู้
เฮ้ยพี่ไหนไหนลองขึ้นไปดูก่อนแป๊บนึงผมไม่เห็น
เหมือนโผล่จากนอกมา
แล้วเงาดำใครนอนอยู่อ่ะ ใครนอนอยู่อ่ะ
ไหน
น่ะ ใครนอนอ่ะ
ใครนอนอ่ะ
ไอ้เด้งไอ้เด้าเหรอ
เด้งได้เปล่า
บายสี
บายสี
เสียงอยู่ตรงนู้นและหันไปเจอดูดิคืออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
บายสีป่าวะ
ไม่ใช่อะไรนะ อะไรนะวันหนึ่งเรียกไม่ถูกอ่ะใช่ปะ เสียงอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ แล้วก็หันมาเจอพอดีเลยดูดิทุกคนเฮ้ยระวัง ระวังตกนะเสียงอะไรอ่ะ
นี่เหรอ
เนี่ยคืออะไรครับทุกคนอันนี้คืออะไรเหรอ ทุกคนรู้ไหมอันนี้คืออะไรครับ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ใบสีคืออะไรนะไม่ใช่คืออะไรไอ้ที่ที่ปักอะไรนะปักสารนะ
ใช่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  ซูมเหรอได้ครับ
ซูมเลยซูมเลยเพราะว่าไม่เปิดแดด
น่ะใครนอนอยู่อ่ะ ใครนอนอ่ะ ใครนอนไม่เท่าไหร่เสียงคนแก่ตอนเนี้ย เฮ้ยโหดจริงอ่ะตอนนี้โหดมาก
ถ้าถ้าเราเดินขึ้นบันไดนี้มาใช่ไหมหรือ
ครับพี่
แล้วก็เจอ
จ๊ะเอ๋เลยดิ
มันอยู่ตรงนี้เว้ย
อ้าว
เออ
เป็นเรื่อง คุณลุงเสียชีวิตตรงแทงน้ำเหรอคุณลุงครับ
แล้วก็ ตอนที่ตอนที่เราเดินขึ้นมาใช่ไหมตอนแรกอะผมแรกอะเราเจอเชือกน่าจะเป็นเชือกผูกคอป่ะ
เชือกผูกคอ
เออ
แล้วตรงนี้ก็มีเชือก
วิ
เชือก
หุยโคตรโหด เฮ้ยเงาใคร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  คุณลุงเหรอ
ลุงครับ ผมมาดีแล้วลุง
อ๋อฉัดทองโอเคครับ โอเคครับ
เราไปจับไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
กลัว
ทุกคน
กลัวบางทีเผื่อเขาตามเรามาเนี้ย
ใช่พี่ใช่ คุณลุงนะครับนะออกมาให้เราเห็นหน่อยแต่ออกมาดีๆนะครับ ฮะ พอพูด เสียงเขาตอบกลับมาทุกคนได้ยินปะ เขาตอบ เขาตอบเขาตอบ อะไรอะ อะไรว้ายว้ายเฮ้ยลุงไอ้เหี้ยเฮ้ยลุงเฮ้ยลุงเดินมา เฮ้ย พี่ลุงเดินขึ้นบันไดมา
ลุงช่วยเหรอ
จริง
อุ้ย ก็เราไปเรียกเขาเขาก็มา
เฮ้ย เฮ้ย
ใจมันไม่ค่อยดีเลยว่ะ
อะไรวะเนี่ย
เนี่ยตอนที่เดินขึ้นมาปุ๊บหัวคนไม่อยู่อย่างนี้เว้ย ก็พอเดินเข้าไปมันหาย
เฮ้ย
นี่คือบอกว่ามันมีกระสุนหมดเนี่ย
ระวังตกนะพี่
โอ้เอ้ย
ผมบอกแล้วว่าลุงเดินมาพี่เชื่อผมยัง ทุกคนได้ยินไหมเมื่อกี้ลุงใจเย็นนะครับลุงครับ
ลุงช่วยจะอยู่บน
ลุงช่วยครับ เฮ้ยทำไมลุงช่วยเขาดุจังอะ
ลุงเราไม่ได้เอาของให้ลุงกินเราไม่ได้เอาข้าวมาให้แกกินหรือเปล่า
เขาโคตรดุเลยอะ
ไม่รู้ว่าตอนนั้นถามเอ็มว่าตอนที่เขาเสียตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ก่อนเสียชีวิตอะนิสัยเขาเป็นยังไงไง
ใช่เพราะว่าพี่เอ็มมาช่วยเขา
เขา ถ้าเขาชอบอยู่แบบเงียบๆสันโดษเราอะผิดอาจจะมารบกวนเขา
ใช่พี่ ใช่
แต่ถ้าเกิดเขาแบบเป็นคนดีหรืออะไรเนี้ยเขาอาจจะมาเล่นกับเรา หรือเอามาไล่สองตัวนั้นไป ใช่ปะ นี่เราคิดในแง่ดีนะ
ใช่พี่ใช่
ของผมก็มี
ผมเสียตกผมมันสูงผมกลัวความสูงอะ
ลุงช่วยครับ อย่าโกรธพวกเรานะ เนี่ยเพจเมื่อกี้ที่ผมเดินไปแม็กอะ
เราบอกเลยคนนั่งตรงนี้
ผมเห็นเขาตั้งตรงนี้จริงทุกคน ระวัง
มีอะไรไหมพี่ มีอะไรปะ
นี่ไปแล้วลุงนะลุงแกน่าจะหลบแล้วแหละ
ไม่มีอะไรใช่ไหมพี่
อืมอยู่ที่ไหนก่อน
อุ้ยอะไรวะกูหลอนไปหมดเลย
ตอนแรกนั่งตรงนี้
เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ยเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เสียงไงนี่เหรอ
เฮ้ย อุ้ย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 ใครอ่ะเฮ้ยนั่นมันระเบียงเหรอ
เบียร์หรือระวัง ไม่มีใครอยู่ระวัง
แล้วเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยดูดิ เฮ้ยมันไม่มีทางไปแล้วนะทุกคนแล้วเสียงอะไรอ่ะ
ระวังผมนะมึง
ลุงช่วยแน่จริงออกมาเลยดีกว่า ดวงวิญญาณทุกๆดวงแน่จริงออกมาเลยเดี๋ยวเฮ้ย ว้ายโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ยพี่เฮ้ยลงลงก่อน เฮ้ยลงก่อนพี่ลงก่อนเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยลงก่อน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 อุ้ยขนตั้งเลย อุ้ยโคตรโหดอ่ะ ไม่โดนพี่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยโหดจริงเฮ้ยลงก่อนดีกว่าพี่ป่ะอุ้ยโคตรโหดอ่ะ อุ้ยมาจากไหนวะ ไปพี่ลงก่อนลงก่อน โอ้ย นี่ทางนี้ทางนี้ดีกว่าไปไป เฮ้ย โดนละ เฮ้ยมายังไงวะอุ้ยไปไปไปดีกว่าโอ้โหแรง โอ้ยมันโคตรโหดเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่มันกลัว ว้าเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ เออกูเชื่อมึงแล้วกูเชื่อมึงแล้ว กูเชื่อมึงแล้วกูเชื่อมึงแล้วไอ้เรื่องไอ้ดาวกูเชื่อมึงแล้ว กูเชื่อมึงแล้ว ทุกคนเห็นไหมไอ้เรื่องไอ้ดาวอยู่นี่อยู่อย่างไกลเลยมันไม่ได้เข้าไป อุ้ยพี่ โคตรโหดเลย
ไงบ้างครับโอ้ย
อุ้ย
แม่ง
หูยังเดือด
มึงวิ่งมาบอก
ผีหลอกผีหลอก ใช่ แม่งพาไปเจอผี
อุ้ย
เดี๋ยวพักก่อนแล้วครับ
ว่าแล้วมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมาแล้วแล้วมันชี้
เออ ตอนแรกโคตรแค้นนะเว้ย
มันกลัวผมผมไม่นึกว่ามันโกหกตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกโคตรแค้นโคตรแค้นหาหลุยเดินขึ้นไปนี่คิดว่าน้ำฝนใช่ไหม
ได้จริง
เออ
แม่งยืนเยี่ยว
เนี่ยเปียกผมเนี่ย
โอ้โห
เอาแขนเข้าโคตรเหม็นมากพี่
โคตรลอกเลย
โอเคทุกคนนะ
เหม็นจริง
ก็ วันนี้นะครับรายการเราไม่มีแล้วนะครับส่วน วี ไอ พี เจอกันที่ตจว เดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์ในกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งในกลุ่มส่วนใครที่ สมัครมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวคืนนี้นะครับผมจะแจกรหัสทุกคนจะต้องมีรหัสในการเข้ากลุ่มไม่มีรหัสเข้ากลุ่มไม่ได้นะครับใครที่สมัครมารอรหัสก่อนนะครับจะมีรหัสประจำตัวของแต่ละท่านเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับอ่ะก่อนจะจบไลฟ์นะครับสำหรับสปอนเซอร์ท่านไหนที่ดูอยู่นะครับนะอยากจะร่วมสนับสนุนเพจสามารถติดต่อ inbox เพจได้ตลอดเวลานะครับทางเรามีราคาโปรโมชั่นให้กับสปอนเซอร์ไม่ต้องกลัวฮะ
ใช่ครับ
เรามีลูกค้าให้แน่นอนและอย่าลืมฮะ ก่อนจะตัดไลฟ์ หนึ่งพันสี่ร้อย ท่าน หนึ่งพันสี่ร้อย ท่าน วันนี้ครับโปรโมชั่นของเราคือสมัครหนึ่งร้อยบาทให้ฟรีสองเดือน สมัครสอง สองร้อยบาทได้ฟรีสี่เดือนเพราะฉะนั้น บอกก่อนเลยว่าถ้าใครต้องการจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ให้รีบคลิกสมัครเลยนะครับนะที่ลิงก์ด้านล่าง add ไลน์มาหาผมนะครับ add ไลน์มาตอนนี้คนสมัครมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแต่ว่าเอ่อยี่สิบเอ่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่สมัครแต่อีกที่เหลือนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆหนูๆเนาะ
ใช่
ไม่เป็นไรนะครับน้องๆหนูรอชมหน้าเพจได้นะครับนะอ่ะเก้าร้อยท่านนะครับย้ำอีกรอบนึงนะสมัครแค่หนึ่งร้อยบาทให้เข้าฟรีสองเดือนนะครับให้เข้าฟรีสองเดือนนะครับถ้าใครสมัครหกร้อยปกติหกร้อยเนี่ยจะเข้าฟรีจะเข้า วี ไอ พี หนึ่งปี หนึ่งพันสองร้อย แต่วันนี้ฮะจัดโปรแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับได้สองเดือนหกร้อยได้ฟรีหนึ่งปีครับอ่าเมื่อกี้มีคนมีพี่ลูกเพจท่านหนึ่งเป็นสมาชิกเก่าต่อหกร้อยเลย
หุย เฮ้ย
จัดให้เลยปีหนึ่ง
โอ้โห
เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านผมจะแจกและแจกแจงรายละเอียดให้นะครับอ่ะเดี๋ยวพูดหน้าไลฟ์หาสปอนเซอร์ไปก่อนเลย
โอเคนะขอบคุณด้วยนะครับนะขอบคุณน้องขอขอขอบคุณด้วยนะครับผมนะใครที่เข้ารับชมนะครับนะใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามใหม่ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมนะแล้วก็ฝากด้วยนะครับผมนะเพจนี้นะครับนะรายการหลอนนะครับผมนะ ผู้ใหญ่ท่านใดนะครับผมนะเลื่อนมาเจอไลน์ดีนะอยากลงโปรโมทโฆษณานะครับนะสามารถทักแชท inbox เพจได้ตลอดเวลาเลยนะครับนะเรื่องราคาเรื่อง rate ราคาเราสามารถคุยกันได้นะครับนะไม่ต้องห่วงนะได้คนแน่นอนนะครับผมฝากไว้ด้วยนะแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าไลค์เจ้าแชร์ทุกท่านเลยนะครับนะโอเคครับขอบคุณครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางไปตจวกันนะครับนะฝากลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะ ไลน์ วี พี นะครับนะเจอกันนะครับผมกับในกลุ่ม วี พี นะโอเคนะก็วันนี้ก็คืนนี้เป็นเพจสุดท้ายนะครับนะก็เดี๋ยวผมขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะครับนะแล้วก็ คืนนี้ก็ ฝันดีนะครับผมราตรีสวัสดิ์นะครับนะทุกท่านนะสวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย